ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องไปฟังเพลงโปรดยำก่อนยำชอบมากเลยเพลงเนี้ย
เวลาที่มี อีกเพียงไม่นาน ก่อนที่เรานั้นจะต้องจากกัน โปรดอย่าอ้อมค้อม มันจะไม่ทัน แค่สบตาคู่นั้นฉันก็รู้ว่ามีอะไร แม้ฉันไม่เคยยอมจะทำเพื่อใคร ถ้าฉันไม่มีใจ ก็ไม่มีข้อแม้แต่ไม่รู้ตอนนี้ใดฉันรวนแปร เอาเป็นว่าฉันนั้นจะตามใจเธอ เพราะในค่ำคืนนี้ทำอะไรได้หลายอย่างไม่อยากให้เธอนั้นต้องทนเก็บเอาไว้
ก็ชื่อเพลงว่าแล้วแต่นะคะ นักร้องคือ Sin Singular นั่นเองจ้ะ ชอบมากเลยลองไปเปิดหาฟังกันดูนะ มันดูแบบเพลงแบบเซ็กซี่แล้วดูแบบ move เบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงตัวหนึ่งนะคะผลิตภัณฑ์ในร้านร้อนมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่หน้าหนาวหรือเปล่า นะคะ ก็ ฟูเวอร์นั่นเองนะคะ คือตอนนี้ยังจัดโปร ซื้อ1กระปุกแถม1กระปุกอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าขายดีมากนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีคนมาถามเยอะแบบสงสัยอะว่าแบบ พี่ไม่ได้เป็นผู้หญิงพี่กินได้ไหมบางคนก็บอกว่าเราเป็นผู้หญิงเรากินได้หรือเปล่าคือเกิดความสับสนนะคะ ระหว่างตรงนี้จะบอกว่าทานได้ทุกเพศนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงทานได้ทานดี เป็นสาวประเภท2ก็ทานได้ทานดีทานได้นะคะ แล้วก็บางคนสงสัยว่ามันช่วยเรื่องอะไรอะไรยังไงนะคะ อยากจะให้บอกนิดนึงนะคะ ก็ ให้ดูตรงนี้ว่า อย่างแรกเลยหน้าอกนะคะ ก็อันนี้นะยังไม่ได้ใส่เสื้อในนะคะ ก็ใส่เป็นบราปิดนกเนาะแล้วก็แบบดันเข้ามานะ มันก็จะทำให้นมเนี่ยดูชิดสวยง่ายขึ้นนะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดูไม่กลมไม่แข็งนะคะ คนที่ไม่มีหน้าอกนะ ก็จะทำให้ดูมีเนื้อมากขึ้นนะคะ คนที่ทำหน้าอกมาแล้วทำให้นมนิ่มไวนะคะ ส่วนคนที่กำลังจะไปทำกินแล้วดีทำให้เนื้อมี แล้วทำให้ทำนมง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ สามารถทานได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่มีสมุนไพรนะคะ โดยตรงนะคะ จะบำรุงเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงของเรานะคะ ผู้หญิงทานแล้วเนี่ยเรื่องตกขาวก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็น้องสาวสดชื่นสะอาดฟิตไม่มีกลิ่นนะ ก็คือแบบดูสดใสดูใช้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ดูไม่ค่อยแบบเหม็นอับหรืออะไรเงี้ยมันก็จะหมดไปคนที่เป็นตกขาวบ่อย แบบอะไรเอะอะก็เป็นเหมือนยามนะยังเป็นบ่อยมาก พอยังกินตัวนี้นะคะ หายเลยนะ คือเรียกได้ว่าไม่มีเลยดีกว่านะ สะอาด confirm นะคะ ส่วนเรื่องหน้าอกนะ บอกเลยว่ามันสวยมันนิ่มจริงๆนะ แล้วมันก็ทำให้ดูเป็นทรงเร็วขึ้นนะ และเนี่ย ดูก็ไม่รู้อะนึกออกปะ คนที่แบบ ไม่ได้ทำหน้าอกอ่ะเป็นคนแบบว่ามีน้อยอ่ะมันก็จะดูมีมากขึ้นนะคะแล้วก็คนที่มีแฟนนะคะ กระชับช่องคลอดนะจ๊ะทำให้รูฟิตอันนี้ลูกค้าบอกมากระซิบกระซิบนะคะพอดีตัวแยมไม่มีผัวนะคะก็เลยไม่รู้ว่ามันฟิตจริงหรือเปล่านะแต่ว่าลูกค้าเคลมมาว่าฟิตจริงส่วนลูกค้าที่เป็นคนทำนมหรือคนที่เป็นสาวประเภท2อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าหน้าอกดูคล้อยเร็วขึ้นนะคะดูแบบดูมีเนื้อนะคะดูเป็นสาวว่านึกออกมาและที่เป็นผลพลอยได้ตามมานะคะคือเรื่องผิวนะคะก็คือผิวดูแบบดูเนียนอ่ะผิวดูแบบดูฟูดูนิ่มอ่ะแล้วก็เวลาแต่งหน้าเมคอัพติดทนนะคะอย่างแยมเนี่ยแยมกินตลอดนะคะมันก็จะทำให้แบบหน้าดูแบบเนี้ย เห็นปะเปล่งปลั่งนะคะถึงเหงื่อจะออกแต่เมคอัพก็ยังสวยอยู่เห็นปะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับฟูเวอร์นะคะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เพลงจบพอดี นะก็จะเป็นแคปซูลสีขาวชมพูแบบนี้นะคะทานวันละ2เม็ดนะคะก่อนนอนทุกวันนะคะแล้วก็ทานได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะไม่เป็นปัญหาอะไรนะมันเป็นบำรุงนะจ๊ะอ่ะตอนนี้โปรโมชั่นนะคะกระปุกละ950 บาทซื้อ1กระปุกแถมอีก1กระปุกนะคะทานได้1เดือนเต็มคุ้มมากเขาบอกว่ารีบเลยเพราะว่าโปรนี้ยังจัดให้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะก็อย่าลืมนะจ๊ะอุดหนุนฟูเวอร์หน่อยนะใครที่เป็นผู้หญิงใครที่อยากจะแบบว่าดูแลตัวเองบ้างอะไรบ้างหรือคนที่แบบเป็นสาวประเภท2อะไรเงี้ยอยากจะเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะก็ ฟูเวอร์ค่ะ มันดี ไปแล้ว bye